เดี๋ยวครูขอตอบคำถามนี้หน่อยละกันนะนะคะคำถามก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราอะรวบรวมเอ่อพวกสูตรอาหารมาจากเว็บที่แจกฟรีจะทำได้ไหม คืออย่างนี้นะ แจกฟรีแบบไหนก่อน เขาแจกเพื่อให้แจกฟรีเพื่อให้ไปทำกับข้าวกิน หรือแจกฟรีเพื่อให้เราลอก คือคือความแตกต่างอยู่นี้ ถ้าสมมุตินะสมมติว่า เขาเอ่อ คนคนหนึ่งอ่ะเขาเขียนขึ้นมาใช่ปะ พอเขียนปั๊บมันก็เป็นงานวรรณกรรมกฎหมายลิขสิทธิ์ก็คุ้มครอง แต่ทีนี้พอพอเราไปนั่ง copy paste อะนั่งลอกลอกลอกอะคำถามก็คือเขาอนุญาตให้เราลอกหรือเปล่าก่อน ถ้าเกิดว่าเขาอะเขียนไว้เลยว่าใครจะเอ่อลอกก็ได้นะดิฉันอนุญาตแล้วอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยก็คือได้ เพราะว่ามันคือการอนุญาตใช่ปะแต่ถ้าเขาไม่ได้อนุญาตเขาแจกฟรีเพื่อให้คนไปทำกับข้าว แต่เขาไม่ได้แจกฟรีเพื่อให้เราลอกอะอย่างเงี้ย การลอกก็เป็นการทำซ้ำก็เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์อยู่ดีนึกออกไหม ทีนี้คุณคุณอาจจะบอกว่าก็หนูรวบรวมมาเนี่ยหนูก็ใช้ความวิริยะอุตสาหะในการรวบรวมในการนั่งลอกเหมือนกัน เพราะว่าหนูต้อง copy paste แล้วก็ต้องเฟ้นหา ต่างๆ นานาอย่างเงี้ย คือมันมีคำพิพากษาฎีกาด้วยซ้ำที่ศาลนะบอกชัดเลยว่า ความวิริยะอุตสาหะที่จะทำให้คุณนะได้ลิขสิทธิ์ในงานของคุณอ่ะ มันจะต้องเป็นความวิริยะอุตสาหะในการสร้างสรรค์งาน ไม่ใช่ความวิริยะอุตสาหะในการทำซ้ำแปลว่า ความพยายามที่คุณใช้อ่ะ คุณต้องใช้ในการสร้างงาน ไม่ใช่ความพยายามที่ใช้ในการลอก ต่อให้คุณต้องใช้ความสามารถแค่ไหนในการลอกอ่ะ ลอกก็คือลอก ดังนั้นเนี่ย เออครูบอกเลยว่า แต่ว่าการสร้างงานกับการลอกต่างกันยังไง สมมุติว่าคุณไปลอกเอ่อนั่ง copy paste สูตรชาวบ้านเขานะ หนึ่งสองสามสี่รวมหมดห้าสิบสูตรขาย มันก็คือมันก็คือลอกจริงปะ มันก็คือการนั่งลอกไปเรื่อยๆอ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณคุณอยากจะสร้าง หนังสือใหม่ขึ้นมาเล่มหนึ่งอ่ะ คุณจะต้องทำยังไง ครูก็บอกว่า มันมีสิ่งหนึ่งในตัวคุณที่ไม่เหมือนคนอื่นอ่ะ คืออะไรปะประสบการณ์ ความเป็นตัวคุณข้างใน ตัวเองอ่ะ แล้วก็ประสบการณ์ของคุณอ่ะ มันไม่มีทางที่จะเหมือนใครได้ถูกปะ เพราะฉะนั้นครูแนะนำเลยว่า วิธีการง่าย ๆก็คือ คุณลองมาทำเองก่อน คุณนั่งเลือกสูตรนะ เลือกได้แล้วคุณมาทำกินเองก่อน แล้วพอคุณทำอ่ะ คุณเจอปัญหาอะไร คุณเขียนลงไป คุณอาจจะปรับสูตรใหม่เป็นของตัวเอง หรือเล่าในลักษณะของการทดลองให้ คือให้คนอ่านประสบไปพร้อมๆกับคุณ เช่น วันนี้ได้สูตรใหม่มานะคะ ในการทำหมูสโรง เดี๋ยวเราไปลองไปทำกินดูกันนะคะ ขั้นแรกก็ทำอย่างนั้นอย่างนี้ ใส่หมูเท่าไหร่ใส่อะไรแบบเล่าเล่าไป แล้วคุณก็เล่าอุปสรรค ตอนแรกค่ะที่ทอดนะคะ น้ำมันร้อนกำลังดีเลยแล้วเอาเอ่อเส้นลงไปทอดค่ะ ปรากฏว่าเส้นไม่สุกค่ะ เนี่ยดิฉันเนี่ยงงเลยนะคะทำไมมันถึงไม่สุก ก็เลยลองใหม่ เฮ้ย รอบที่สองมันสุก เรื่องนี้น่าแปลกใจมากเลยนะคะ แล้วก็ทอดครั้งต่อๆมาก็สุกตลอดเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นดิฉันก็เลยลองใหม่ค่ะ เอาน้ำมันใหม่ใส่ ทอดครั้งแรกไม่สุกอีกแล้วค่ะ เส้นมันแบบว่าแข็งๆแกนๆนะคะ เนี่ยแบบเป็นแบบเนี้ยถ่ายรูปไปเขาดู แต่ว่าพอพอลงกระทะรอบที่สองสามอ้าวมันสุก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้นะคะว่ารอบแรกเราต้องยอมให้มันเสียไปก่อน อาจจะเป็นเพราะว่าน้ำมันมันไม่อิ่มตัวหรืออะไรก็แล้วแต่คุณผู้อ่านคิดว่าเป็นเพราะอะไรลองคอมเมนต์ลงมาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็ได้นึกออกปะเล่าให้คนอ่านประสบในแบบที่เราประสบอ่ะจนกระทั่งเรามาสรุปสุดท้ายว่าในการทำหมูสโลงเคล็ดลับที่ที่เอ่อที่เราได้เรียนรู้มาในวันนี้เลยก็คือว่า ต้องต้องลองอะไรทำอันแรกก่อนถ้าเละไม่เป็นไรอันที่สองมันจะดีหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือ คุณอาจจะขึ้นมาแล้วเนี่ยวันนี้ได้สูตรการทำก๋วยเตี๋ยวน้ำสูตรโบราณมามีไอ้นี่ไอ้นั่นทำไปเนี่ยนะพอคุณทำทำทำเสร็จปั๊บคุณก็สรุปไปว่าคุณเจออะไรเช่น พอกินแล้วค่ะรู้สึกว่ามันเค็มไปนิดนึงสำหรับคนที่ไม่ชอบเค็มเหมือนอย่างดิฉันนะคะก็จะต้องลดน้ำปลาลงค่ะจากหนึ่งช้อนโต๊ะเป็นเป็นครึ่งช้อนโต๊ะอันนี้กำลังพอดีอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยคือคือคุณได้สร้างสรรค์อะไรขึ้นมาใหม่นึกออกปะการที่อันนี้ครูพูดหลายคลิปแล้วเหมือนกันเนาะทำยังไงไม่ให้มันเป็นการลอกก็คือเราต้องไม่ได้ลอกมาทั้งดุ้นน่ะเราจะต้องมีการทำอะไรใหม่ทำอะไรให้มันต่อยอดให้มันเพิ่มพูนนึกออกปะ คนชอบเข้าใจผิดนะคนบอกว่าอ๋อเนี่ยลอกเราอ้างอิงก็อ้างอิงอะไรอ้างอิงที่มาเนี่ยไม่ละเมิดไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะต่อให้อ้างอิงที่มาก็ละเมิดคุณเล่นลอกสูตรของมันหมดตั้งแต่ต้นยันหัวยันท้ายอะยังไงมันก็ละเมิดเพราะว่าการอ้างอิงที่มาเขาให้อ้างอิงบางส่วนอ้างอิงบางส่วนหมายความว่าสองร้อยหน้าลอกสามบรรทัดเงี้ย สองร้อยหน้าลอกสามบรรทัดแล้วลอกเพื่ออะไรเพื่อที่จะบอกว่าเพื่อที่จะเอามายืนยันยืนยันคำพูดของเรายืนยันทฤษฎีของเราอย่างเงี้ยได้แต่ถ้าลอกตั้งแต่หัวยันท้ายต้นยันจบแบบยังไงก็ไม่ได้ยังไงก็ไม่เข้าข้อยกเว้นยังไงก็เป็นก็ต้องก็เป็นละเมิดลิขสิทธิ์นึกออกปะ เพราะฉะนั้นครูถึงได้แนะนำว่าให้คุณพัฒนาต่อยอดมันขึ้นไปการพัฒนาต่อยอดเนี้ยมันคือการใช้ความวิริยะวิริยะอุตสาหะในการสร้างงานของตัวเองแล้วแล้วหนังสือเล่มนี้งานชิ้นนี้มันก็จะเป็นของคุณเองเพราะว่ามันออกมาจากตัวคุณอะคุณไปลองผิดลองถูกคุณใช้ประสบการณ์ของคุณคุณใช้ทัศนะของคุณ คุณใช้ปัญญาของคุณในการคิดในการปรับในการเปลี่ยนในการลองผิดลองถูกอะไรพวกเนี้ยเนี่ยมันจะมันถึงจะกลายเป็นงานของคุณอย่างสมบูรณ์ส่วนที่คุณสร้างสรรค์เองส่วนที่คุณพัฒนาต่อยอดอ่ะ อันเนี้ยมันต้องเยอะด้วยนะมันต้องเยอะกว่าไอ้ไอ้ส่วนที่คุณไปเอามาจากคนอื่นเขาอะอ๋อไปไปได้สูตรมานะคะ สูตรเนี่ยก็คือหนึ่งหน้าพัฒนาต่อยอดบรรทัดเดียวอย่างเงี้ยไม่ได้ ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ของหนังสือ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันต้องมาจากตัวคุณ ทีนี้คุณอาจจะมีคำถามว่าอ้าวแล้วไอ้ส่วนที่ลอกไม่ลอกเหรอ อย่างเช่นวันนี้นะคะได้สูตรมานะคะเป็นสูตรหมูสโลงนะคะทำอันนี้หนึ่งช้อนโต๊ะอันนั้นสามช้อนโต๊ะเนี่ยไม่ลอกเหรอ เพราะว่าก็ก็ copy paste เหมือนกันเงี้ยครูบอกว่าคุณอย่าไป copy paste นะเว้ยคือมันมันมีมันมันลึกซึ้งยิ่งกว่านั้นอีกก็คือว่าเวลาที่เราเราหาข้อมูลอะ ถ้าเราสกัดเอาข้อมูลมาและเขียนด้วยลีลาของเราอะไม่เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์เพราะว่าข้อมูลมันคือข้อเท็จจริง ถูกปะ แต่ว่าการการที่เราอะ copy paste อะคือคือคนคนคนหนึ่งนะคุณลองคิดดูนะคนคนหนึ่งนะ เขาอะเอ่อมีประสบการณ์ในการทำกับข้าวมากเลย แล้วเขาเอาประสบการณ์ของเขาอะมาเขียนเมื่อทันทีที่เขาเขียนอะมันคืองานวรรณกรรมถ้าคุณ copy paste มันก็คือมันก็คือการทำซ้ำงานวรรณกรรมใช่ปะใช่ปะ แต่ถ้าคุณอ่าน แล้วคุณสกัดข้อมูลออกมาข้อมูลเนี้ยคือข้อเท็จจริง แล้วเวลาคุณเขียนอะคุณอยาก copy paste คุณแค่ต้องเขียนด้วยลีลาของตัวเองเช่น เอ่อวันนี้ได้สูตรหมูสโลงมานะคะขั้นแรกเลยเราก็จะต้องหาเนื้อหมูก่อนอ่าเนื้อหมูวันนี้นะคะดิฉันก็จะใช้ประมาณหนึ่งกิโลกรัมค่ะอย่างเงี้ย คือคุณไม่ได้เขียนเนื้อหมูหนึ่งกิโลกรัมซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะแบบแบบประมาณเอ่อลอกเขามาอย่างเงี้ยไม่ใช่แต่ว่าคุณมีลีลาในการเล่าของตัวเองอ่ะมันคือการเอาข้อมูลมาแล้วมาเขียนเองเมื่อเขียนเองมันก็คือการสร้างสรรค์งานนึกออกไหมโอเคนะเพราะฉะนั้นเนี่ยครูแนะนำสองข้อหนึ่งเขียนด้วยลีลาของตัวเอง สองต่อยอดซะ เอาไปลองทำกินนวลและใช้ประสบการณ์ที่คุณได้รับมาเนี่ยเอามาเล่าหรือเอ่อปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงให้มันถูกปากมากขึ้น ให้มันถูกปากคุณอ่ะคุณบอกได้นะเว้ยคือพอดีกินแล้วรู้สึกว่าเค็มไปเดี๋ยวจะลองปรับรสเป็นซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะนะคะพอปรับรสแล้วปรากฏว่าอร่อยถูกปากมากเลยค่ะใครไม่ชอบกินเค็มอย่าลืมลองลดซีอิ๊วขาวลงนะคะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนึกออกปะใช้ปัญญาใช้ของความคิดของตัวเองในการพัฒนาต่อยอดแบบเนี้ยได้นะโอเคนะวันนี้ครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะไปแล้วบ๊ายบาย